สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบกล้อง สอง ตัวนะครับ ระหว่าง Sony เอ หกพันสี่ กับ Sony เอ หกพันห้า หลายคนอาจจะมีความข้องใจความคาใจเหมือนที่พี่มีนะ เพราะพี่ก็รู้สึกว่าแบบระหว่างสองตัวนี้รู้สึกว่ามันมีอะไรติดค้างในใจ อยากจะรู้มากว่ามันมีความแตกต่าง มันมีข้อดีข้อด้อย ข้อจำกัดแตกต่างกันยังไงนะครับ Sony เอ หกพันสี่ เปิดตัวเมื่อ สิบห้า มกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วน เอ หกพันห้า นะครับ เปิดตัวเมื่อ หก ตุลาปี สองพันสิบหก นะครับ อายุห่างกันประมาณ สาม ปี เอ หกพันสี่ จะมีความใหม่และมีความทันสมัยกว่า เอ หกพันห้า นะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกันนะครับ เป็นกล้อง Style Range Finder เหมือนกันนะครับ Body เป็น Magnesium Alloy เป็นระบบ เอ พี เอส ซี นะครับ ซี มอส Sensor Bion X ความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซล เหมือนกัน ค่า ไอ เอส โอ เนี่ยตัว Sony เอ หกพันสี่ จะทำได้ดีกว่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำสุดของ เอ หกพันสี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน แล้วก็สามารถขยายไปถึง หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย นะครับ ส่วน เอ หกพันห้า เนี่ย ไอ เอส โอ ต่ำสุดก็ได้ ร้อย เหมือนกันนะครับ แต่ ไอ เอส โอ สูงสุดเนี่ยได้แค่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ มี ไอ เอส โอ ที่น้อยกว่า เอ หกพันสี่ นะครับ แล้วก็สามารถขยายได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังได้น้อยกว่าอยู่ดี ได้แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ น่าจะมาจากเทคโนโลยีที่ เอ หกพันห้า เนี่ยเก่ากว่าถึง สาม ปีนะครับ เอ หกพันสี่ ก็ใหม่กว่า สาม ปี แต่มีอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือระบบกันสั่นตัว เอ หกพันสี่ เนี่ยไม่มีระบบกันสั่นในตัวนะครับ แต่ตัว เอ หกพันห้า เนี่ยมีระบบกันสั่นในตัวแบบ ห้า แกนนะครับ สามารถกันสั่นได้ถึง ห้า stop อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจว่าทำไม เอ หกพันห้า ผลิตมาก่อนตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ทำไมถึงมีระบบกันสั่นในตัว ตัว หกพันสี่ ผลิตทีหลังตั้ง สาม ปี แต่ไม่มีระบบกันสั่นในตัวนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือในยุคที่เป็น เอ หกพันห้า เนี่ยตัว เอ หกพันห้า เป็นเรือธงของตัว เอ พี เอส ซี ในยุคนั้น ก็เลยมีฟังก์ชันตัวเนี้ยเข้ามาส่วนระบบโฟกัสนะครับก็เป็นระบบเดียวกันก็คือเป็น โฟร์ ดี Fast Hybrid เอ เอฟ จำนวนจุดโฟกัส สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดเท่ากัน ระบบโฟกัสนะครับของ เอ หกพันสี่ ก็ยังได้เปรียบตรงที่เป็น Real Time เอ เอฟ นะครับ เป็น Eye Tracking ที่เป็นแบบ Real Time การโฟกัสแบบ Real Time นี่ในความรู้สึกพี่คือมันมีความสำคัญมาก ถ้าเปรียบเทียบแล้วจุดเนี้ยที่ทำให้ตัว เอ หกพันห้า ด้อยกว่าก็คือไม่มีระบบ Real Time เอ เอฟ ในตัวนะครับ มีช่องมองภาพนะฮะ Viewfinder อี วี เอฟ ความละเอียด ส องจุดสาม ล้านเท่ากันนะครับ ส่วนจอนะครับเป็นจอขนาด สาม นิ้วเท่ากัน ความละเอียดเท่ากันนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ Sony เอ หกพันสี่ สามารถ flip ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็คือเป็นเซลฟี่ได้ แต่ตัว เอ หกพันห้า ทำได้แค่ สี่สิบห้า กับ เก้าสิบ องศา ไม่สามารถถ่ายแบบเซลฟี่ตัวเองและเห็นจอได้นะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของตัว เอ หกพันสี่ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว ถ้าใครจะเลือกตัวไหนนะครับ พี่รู้สึกว่าตัวค่า ไอ เอส โอ เนี่ยไม่เท่าไหร่ ตัวที่เป็นตัวตัดสินใจจริงๆหลักๆเนี่ยน่าจะมี สอง อย่างเนี่ยก็คืออันแรกคือระบบกันสั่น ระบบกันสั่น ห้า แกนที่มีในตัว เอ หกพันห้า ใช่ปะนี่คือ เอ หกพันห้า ชนะ แต่ถ้าเรื่องของจอนะพี่ก็ยกให้ตัว เอ หกพันสี่ ที่สามารถ flip มาได้หมุนจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่สามารถเซลฟี่ตัวเองได้ ซึ่งนี่แหละคือเป็นข้อดีและข้อจำกัดของแต่ละตัว ตัวหนึ่งมีระบบกันสั่นแบบ ห้า แกนในตัว อีกตัวหนึ่งจอสามารถ flip หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้ อันเนี้ยถ้าใครจะเลือกก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าต้องการระบบกันสั่นหรือต้องการจอที่เป็นแบบ flip หนึ่งร้อยแปดสิบ มันในเรื่องของ Speed Shutter นะครับก็เท่ากันนะครับได้ช้าสุดที่ สามสิบ วินะครับเร็วที่สุดที่ หนึ่งต่อ สี่พัน แล้วก็สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ สิบเอ็ด ภาพต่อวินาทีเท่ากัน ทั้งคู่มีแฟลชในตัวนะครับเป็นแฟลช pop-up เล็กๆ สัมพันธ์แฟลชที่ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันไม่ต่างเลย แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ สามสิบ พี Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน แล้วก็ระบบเชื่อมต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีช่องต่อไมค์เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีช่องต่อหูฟังเหมือนกันด้วย แล้วก็ไม่มีบลูทูธเหมือนกันด้วย มีแค่ Wi-Fi นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ข้อได้เปรียบของ เอ หกพันสี่ ก็มาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัว เอ หกพันสี่ สามารถถ่ายภาพได้ สี่ร้อยสิบ ภาพนะครับ ต่อแบตหนึ่งก้อน ส่วนตัว เอ หกพันห้า นะครับ สามารถถ่ายภาพได้แค่ สามร้อยห้าสิบ ภาพต่อแบตหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะมาจากการมีระบบกันสั่นในตัวของ เอ หกพันห้า ซึ่งเคยมีคนถามนะว่าทำไมมีอันนี้แล้วถ่ายได้น้อยกว่า เพราะว่ามีระบบกันสั่นใน เอ หกพันห้า เนี่ยตัว body นะครับที่มันทำงานเกี่ยวกับระบบกันสั่นเนี่ยมันก็ใช้แบตเตอรี่ในการทำงานนะครับมันเลยทำให้แบตเตอรี่ที่ใช้ในการถ่ายภาพเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้น้อยลง ได้น้อยกว่า ได้แค่ สามร้อยห้าสิบ ภาพ ก็ต่างกันประมาณแค่ หกสิบ ภาพเองนะ ตัว เอ หกพันสี่ ได้ สี่ร้อยสิบ ใช่ไหมครับ ส่วนตัว เอ หกพันห้า เนี่ยได้ สามร้อยห้าสิบ ภาพ ยังไงก็แนะนำนะครับ ถ้าใครจะซื้อทั้งสองตัวนี้ก็แนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ก้อนนะครับ ควรจะมี ส่วนขนาดตัวก็กว้างสูงเท่ากันนะครับ แต่ตัว เอ หกพันสี่ จะหนากว่านิดนึงประมาณ เจ็ด มิลนะครับ แต่ตัวน้ำหนักของ เอ หกพันห้า นะครับจะมีน้ำหนักที่หนักกว่าคือ สี่ร้อยห้าสิบสาม กรัมนะครับ ตัว เอ หกพันสี่ จะหนักแค่ สี่ร้อยสาม กรัมนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับ ถ้าจะให้เลือกนี่พี่ว่ามีตัวตัดสินอยู่ สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของราคา เพราะว่าราคาเปิดตัวเนี่ยตัว เอ หกพันห้า นะครับจะมีราคาสูงกว่าราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนตัว เอ หกพันสี่ เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเก้า ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถูกกว่าประมาณ หกพัน แต่ราคามือสองณตอนนี้ เอ หกพันสี่ มีราคาที่สูงกว่า อาจจะด้วยความใหม่ของกล้องนะครับที่มีอายุการใช้งานที่น้อยกว่า ราคาเลยสูงกว่านะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆนะครับต้นทางราคาเปิดนี่ เอ หกพันห้า สูงกว่า แต่ราคาปิดมือสองเนี่ยตอนนี้ เอ หกพันห้า ถูกกว่า ถ้าเราจะตัดสินด้วย budget หรืองบประมาณที่เรามีนะครับพี่ก็จะเลือกซื้อ เอ หกพันห้า ถ้าเรามี budget หรืองบที่จำกัดนะครับอย่างถ้าไม่เกิน สองหมื่น อะไรเงี้ยตัว เอ หกพันห้า ยังสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่เกิน สองหมื่น แต่ เอ หกพันสี่ เนี่ยไม่ได้แล้วต้องมากกว่า สองหมื่น สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน อะไรเงี้ยนะครับซึ่งราคาก็ใกล้เคียงกับสินค้ามือหนึ่งนะครับเพราะมือหนึ่งแค่ สองหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมซื้อมือสอง สองหมื่นสี่พัน ก็น่าคิดอยู่นะแต่ เอ หกพันห้า ราคามือหนึ่ง สามหมื่นหกพัน แต่มาซื้อมือสองในราคาที่ไม่ถึง สองหมื่น ก็น่าคิดเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นในตัวนะครับถ้าเราต้องการใช้ระบบกันสั่น ไอ บี ไอ เอส ที่มีในตัวของกล้องซึ่ง เอ หกพันห้า ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีระบบกันสั่นในตัวซึ่งมีความสามารถในการกันสั่นถึงห้า stop แล้วก็ในตัวของ เอ หกพันสี่ ไม่มีนะอันนี้คือข้อได้เปรียบของ เอ หกพันห้า ข้อที่สามก็คือในเรื่องของจอนะครับจอที่เป็น flip screen นะครับซึ่ง เอ หกพันสี่ ก็จะได้เปรียบตรงที่เป็นจอแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่สามารถเซลฟี่ตัวเองได้มันก็ทำให้เราง่ายในการใช้งานแบบคนเดียวถ้าสมมติว่าเราทำงานที่เราถ่ายคลิปลงโซเชียลลง YouTube Facebook อะไรเงี้ยแล้วมีคนถ่ายให้พี่ว่าจอแบบ flip หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยไม่จำเป็นเพราะเรามีคนถ่ายให้ใช่ป่ะแต่ถ้าเราถ่ายคนเดียวพี่ว่าจอแบบหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยจำเป็น แล้วก็ข้อสุดท้ายคือในเรื่องของระบบโฟกัสแบบ real time tracking พี่ว่าอันนี้สำคัญตัว เอ หกพันสี่ จะมีระบบ real time tracking ไอ เอ เอฟ อันนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเราถ่ายเนี่ยการโฟกัสที่ดีที่เร็วที่แม่นยำย่อมได้เปรียบซึ่งข้อนี้เป็นสิ่งที่ เอ หกพันสี่ ได้เปรียบ เอ หกพันห้า แบบแบบกินขาด ยังไงก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่าเรามีงบเท่าไหร่เราต้องการจอ flip screen ไหมเราต้องการระบบกันสั่นหรือเปล่าเราอยากได้ระบบ Real Time เอ เอฟ Tracking หรือเปล่านะครับก็ลองเอาสี่ข้อนี้ไปวิเคราะห์ไปตัดสินว่าเราเหมาะที่จะใช้ตัวไหน เอ หกพันสี่ หรือ เอ หกพันห้า แต่ถ้าเป็นพี่นะพี่เลือก เอ หกพันสี่ เพราะว่าพี่ทำงานคนเดียวระบบโฟกัสก็ดีมีจอ flip screen ด้วยและพี่ก็ตั้งกล้องแบบนี้เป็นส่วนมากหรือแม้กระทั่งออกไปข้างนอกเราก็จะมีวิธีที่ป้องกันกันสั่นเพราะว่าถ้าเทียบจริงๆสิ่งที่ เอ หกพันห้า มีมากกว่าคือในความรู้สึกพี่นะคือระบบกันสั่นอย่างเดียวในตัวกล้องส่วน เอ หกพันสี่ ก็จะเสียเปรียบในเรื่องของราคาที่สูงกว่าก็จ่ายแพงกว่าอีกนิดนึงได้สิ่งที่คุ้มค่าก็ยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเป็นมือสองก็จ่ายเพิ่มประมาณ สองถึงสามพัน นะครับก็ถือว่าได้ของใหม่กว่าได้ของที่คุ้มค่ากว่าแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของงบประมาณเงินในกระเป๋าถ้าเราไม่มีพอนะครับถ้าเรามีไม่เพียงพอก็อย่าไปฝืนนะครับเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่จำเป็นถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ